โชคดีที่มีครูสัปดาห์นี้ มาติดตามดูความน่ารักและกตัญญูของน้องเนยที่เงินจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา สามารถต่อเติมเพิ่มความสุขในการเรียนรู้ให้เธอ
ก็ช่วยได้เยอะอยู่ครับ บางทีแกอยากได้ดินสอสีอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อให้แก
หนูขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยเหลือหนูค่ะ
พร้อมฟังเรื่องราวสุดประทับใจของครูมาลิณนา ครูใหญ่จากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านถ้ำหิน จังหวัดราชบุรี
ครูภูมิใจนะเวลาที่เขาจะบอกว่าเด็กตชดของเราอะเป็นผู้นำให้กับเด็กกลุ่มอื่นได้อย่างเงี้ยค่ะ
และร่วมชื่นชมความเสียสละของเหล่าคุณครูโรงเรียนมาบตาพุธพันธ์จังหวัดระยองที่มุ่งสร้างทักษะอาชีพติดตัวเพื่อพานักเรียนก้าวออกจากความยากลำบาก
เรามองว่าทักษะเนี้ยมันจะยั่งยืนอยู่กับเด็ก เหมือนกับการสอนให้เด็กตกปลาไม่ใช่ยื่นปลาให้เด็ก
ปิดท้ายด้วยการไขข้อสงสัยในช่วงครูถามเราตอบในรายการโชคดีที่มีครูวันที่ 1 ตุลาคมนี้ เวลา 18 นาฬิกาทาง CCT Channel